วิกฤตแรงกดดันจากจีนหนุนพม่า ว้าประกาศยุติความช่วยเหลือด้านอาวุธกับกองกำลังชาติพันธุ์ เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ WA News Land ได้เผยแพร่บทความในหัวข้อ วิกฤตระดับรากลึกด้วยแรงกดดันจากจีนของ UWSA โดยบทความชิ้นนี้ระบุว่าเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ที่เมืองปางซางซึ่งเป็นกองบัญชาการใหญ่ของกองกำลังสหรัฐว้า United WA State Army UWSA ได้มีการประชุมโดยประกาศว่าขณะนี้กำลังเผชิญแรงกดดันจากจีนที่รุนแรงที่สุดในรอบ 40 ปีจากการเป็นรัฐที่สงบและมั่นคง โดยการประชุมครั้งนี้มีผู้แทนอาวุโสจาก 3 องค์กรติดอาวุธชาติพันธุ์ในรัฐฉานเหนือเข้าร่วม ได้แก่กองกำลังโกก้าง Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA กองกำลังตะอางหรือปะลอง ทาอาง National Liberation Army TNLA และกองกำลังรัฐฉานเหนือ Shan State Progress Party SSPP กองกำลังว้าประกาศว่ามี 4 ประเด็นสำคัญที่สะท้อนวิกฤตที่กำลังเผชิญและเป็นแนวทางตัดสินใจทางการเมืองการทหารของ UWSA 1 จุดยืนเรื่องสันติภาพของกองกำลังว้า UWSA ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและยืนยันว่าความสำคัญสูงสุดคือการอยู่ร่วมกันอย่างสงบ ทั้งการศึกษาและการพัฒนาเศรษฐกิจของประชาชน ภายใต้ธงแห่งสันติภาพซึ่งย้ำหลายครั้งว่า นโยบายต่อกิจการภายในพม่าสำหรับว้า คือ ไม่เลือกข้างและวางตัวเป็นกลาง โดยมองว่านี่คือ Burman Issue หรือปัญหาภายในของชาวพม่า แม้คำกล่าวนี้อาจถูกมองว่าเห็นแก่ตัว แต่สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นบทเรียนจากประวัติศาสตร์อันขมขื่นที่ชาวว้าต้องเผชิญตลอดการต่อสู้เพื่อเอกราชของตน ในยุคพรรคคอมมิวนิสต์พม่า 1968 ถึง 1989 ภายใต้เผด็จการทหารและการปกครองพรรคเดียวของเนวิน รวมถึงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ชาวว้าต้องเสียชีวิตไปมากมายเพราะปัญหาภายในของชาวพม่า ชาวว้าไม่เคยต้องการเข้าร่วมสงครามที่ไม่ก่อประโยชน์ต่อประเทศหรือผลประโยชน์ของชาติ ไม่ต้องการกลับไปใช้ชีวิตในสงคราม สูญเสียบ้านเรือนทรัพย์สินและกลายเป็นผู้ลี้ภัยอีก นโยบายสี่ตัดของกองทัพพม่า และยุทธวิธีโหดร้ายที่ถูกใช้ในพื้นที่ว้า โดยไม่ได้รับความใส่ใจใดๆ คือเหตุผลทางประวัติศาสตร์ที่ผลักดันให้ว้าต้องพึ่งพาจีนหลังจาก UWSA แยกตัวออกจากพรรคคอมมิวนิสต์ในปี 1989 และมีข้อตกลงสันติภาพกับกองทัพพม่าผ่านมาถึง 36 ปีแล้วแต่กองกำลังว้าไม่เคยไว้วางใจแผนสันติภาพของสภาทหารพม่าไม่ว่าจะบนโต๊ะเจรจาหรือบนเอกสารด้วยเหตุนี้กองกำลังว้าจึงมักถูกมองว่าเป็นกองกำลังชาติพันธุ์ที่อยู่แนวหน้าขององค์การต่อต้านอำนาจเผด็จการแต่ขณะเดียวกันก็สามารถเจรจากับรัฐบาลทหารพม่าได้อย่างชาญฉลาดนับตั้งแต่ปี 2021 กองกำลังว้า UWSA ประกาศนโยบายไม่แทรกแซงไม่เข้าร่วมสงครามของกลุ่มใดและยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้หลังการรัฐประหารและการเริ่มต้นขบวนการปฏิวัติในพม่า Spring Revolution ก็ยังคงท่าทีนี้และได้ประกาศซ้ำอีกเมื่อเริ่ม Operation 1027 รวมถึงครั้งที่กองกำลังโกก้าง MNDAA ยึดเมืองลาเซียวได้เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม UWSA ชี้แจงต่อผู้แทนชาติพันธุ์ก่อนการประชุมว่าการพบกับรัฐบาลทหารพม่ามีเหตุผลเพื่อผลักดันการเจรจาสันติภาพพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนบทความระบุต่อไปว่า 2 กองกำลังว้าจะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆแก่องค์กรติดอาวุธอีกต่อไปและยอมรับว่าในช่วง Operation 1027 ระลอกแรกว่าได้ให้ความช่วยเหลือแก่พันธมิตรทางด้านอาวุธเส้นทางและพื้นที่ฝึกซ้อมรวมถึงให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยนับแสนในเขตภายใต้การควบคุมของ UWSA ถูกใช้เป็นฐานให้ความช่วยเหลือกองกำลังโกก้าง MNDAA และกองกำลังพันธมิตรอย่างอารากันอาร์มี่ AA และกองกำลังประชาชน PDF จากภาคสกายและพะโคในการสู้รบและยึดเมืองสำคัญเช่นกุนโหลง แต่จากนี้ไป UWSA ประกาศชัดว่าจะไม่ให้ความช่วยเหลือทางอาวุธเส้นทางหรือเศรษฐกิจใดๆอีกไม่ว่ากรณีใดบทความระบุ บทความชิ้นนี้ระบุว่า 3 จีนแช่แข็งทรัพย์สินยึดทรัพย์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ของผู้นำและจำกัดชายแดนจีนกดดันให้ว้าหยุดสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธโดยขู่ว่าจะคว่ำบาตรหนักขึ้นหากไม่ปฏิบัติตามนับตั้งแต่ระลอกที่ 2 ของ Operation 1027 จีนเริ่มใช้มาตรการเข้มงวดเช่นการปิดกั้นสินค้าผ่านด่านต่างๆทำให้ชาวว้าขาดแคลนอาหารยาและเชื้อเพลิงเกษตรกรไม่สามารถส่งออกพืชผลไปจีนได้ นอกจากนี้จีนยังควบคุมระบบการเงินและธนาคารของว้าอย่างเข้มงวดโดยกองกำลังว้า UWSA ใช้เงินหยวนเป็นสกุลหลักจีนถึงขั้นจับกุมพ็อกเคียวันโฟน เอชานรองผู้บัญชาการว้าในข้อหาพัวพันขบวนการหลอกลวงออนไลน์และมีการยึดทรัพย์มหาศาลของบริษัทและบุคคลชาวว้า บทความระบุต่อไปว่า 4 จีนจะไม่ยอมให้มีการสู้รบเพิ่มขึ้นในภาคเหนือของพม่า ตามคำกล่าวของเจ้าเก้แอนรองประธาน UWSA และรัฐมนตรีต่างประเทศจีนโดยกล่าวหาว่ากองกำลังว้าต้องรับผิดชอบต่อการสู้รบในรัฐฉานเหนือ เพราะการสนับสนุนอาวุธและเส้นทางให้พันธมิตร จีนขู่ว่า UWSA ต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาทั้งหมด บทความระบุถึงความเห็นของเบอร์ทิลเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ระบุว่าโดยหลักแล้ว UWST United WA State Party พรรคการเมืองของว้ายอมอ่อนข้อให้จีนและช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จีนสรุปแล้วว่ากองกำลังว้าจะยังคงอยู่ในอำนาจ ขณะที่ฝ่ายต่อต้านทั้งกองกำลังชาติพันธุ์และกลุ่มการเมืองพม่าไม่มีทางชนะ และยิ่งสำคัญขึ้นในช่วงการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง เพราะทหารพม่าหวังสร้างความชอบธรรมซึ่งจีนมองว่านี่เป็นก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง เบอร์ทิลกล่าวว่าการตัดสินใจของพรรคว้า UWST ซึ่งแท้จริงแล้วคือการตัดสินใจของจีน และจะส่งผลต่อศักยภาพการรบของกองกำลังตะอาง และกองกำลังโกก้างอย่างมาก โดยเฉพาะตะอางที่ถูกจีนกดดันให้ถอนกำลังจากเมืองตามแนวถนนมันดาเลมูเจ ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าหลักชายแดนจีน ส่วนกองกำลังอารากัน AA อาจไม่ได้รับผลกระทบมากนักเพราะสามารถยึดอาวุธจากกองทัพพม่าได้จำนวนมาก บทความของสื่อว้าสรุปว่า UWSA กำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่จากแรงกดดันของจีน ความแตกแยกที่อาจเกิดขึ้นกับพันธมิตร และท่าทีลำเอียงของจีนที่บั่นทอนความเป็นเอกภาพของ FPNCC สมาพันธ์ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ 7 กลุ่มในพม่า Federal Political Negotiation and Consultative Committee ขณะเดียวกันแนวรบในรัฐฉานเหนือก็ขยายวงกว้างขึ้น และขบวนการปฏิวัติพม่า Spring Revolution ที่ปะทุขึ้นจากการต่อต้านเผด็จการ คือบทเรียนสำคัญที่สะท้อนต่อสายตาของ UWSA